มาทุกคน วันนี้พี่ป๋าจะมา พามาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หล่อๆเท่ๆ สายวินลูกค้าเห็นจะได้ไม่ต้องยกเราสายฟุตก็ด้วยมา ไปโกนหนวดโกนเคราไปตัดผมเผ้าอะไรให้เรียบร้อย ทาหน้าขาวๆ <laughs> แล้วมาทำตาม ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าไปในโปรไฟล์ ก็จะเจอหน้าหล่อๆแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็มาที่ศูนย์ช่วยเหลือ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หล่อๆเท่ๆกัน แล้วก็ เข้าไปที่ คำถามที่พบบ่อย พอเข้าไปที่คำถามที่พบบ่อยปุ๊บ เข้าไปที่หัวข้ออื่นด้านล่างเนี่ยมุมขวาล่างเนี่ย หัวข้ออื่นๆ โอเคพอเข้าไปที่หัวข้ออื่นแล้วใช่ป่ะ มาที่โปรไฟล์และบัญชีเนี่ย ข้างล่างอุบัติเหตุอะไรเนี่ยโปรไฟล์และบัญชี ยานพาหนะเนี่ย เข้าไป พอเข้ามาก็จะมีอัปเดตยานพาหนะอัปเดตโปรไฟล์และบัญชี อัปเดตความปลอดภัยอะไรเนี่ยแล้วก็ไปที่อัปเดตโปรไฟล์ ปึ้งเข้าไป ต้องการเพิ่มประเภทบริการหรืออะไรอยู่ในเนี้ยนะอีเมล อัปเดตโปรไฟล์เนี่ย ต้องการเปลี่ยนข้อมูลโปรไฟล์คนขับเนี่ย อันนี้นะเข้าไป เนี่ย จะมาแบบนี้ละเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เนี่ยเรามากรอกตรงเนี้ยเนี่ยเรามากรอกตรงเนี้ยเนี่ย เลือกประเภท บริการหลักเราก็เลือกเป็นฟู้ดนั่นแหละ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็อัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรง หล่อๆสวยๆกันเลย แล้วก็อัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้า ตึ๊บๆเข้าใจเข้าใจแล้วก็ส่งแบบฟอร์ม ประมาณ 1-3 วันเดี๋ยวเขาอัปเดตให้ จะได้สวยๆหล่อๆกันทุกคน เนี่ยหล่อๆแบบนี้นะ โอเคนะ <laughs> โอเคไปจัดการ